วันนี้เราขอนำคุณผู้ชมมาพบกับสุดยอดเครื่องรางแห่งสยามประเทศหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางของเมืองไทย กับกะลาตาเดียวที่หายาก ผสมผสานกับการใช้ศิลปะการแกะสลักปลุกเสกจากคัมภีร์ใบลาน ต้นตำรับของหลวงพ่อน้อย วัดศีรษะทอง ที่จะมาพยุงดวงชะตาและป้องกันภัยแก้คุณไสยเป็นได้ทั้งแก้และกัน และเป็นเครื่องรางที่หายากและมูลค่าสูงอีกด้วย ทั้งหมดนี้ในรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันวันนี้ครับ
ช่วงคงกระพันนะครับวันนี้เรื่องราวของวัตถุมงคลของวัดศีรษะทองนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ป๊อปนครปฐมและคุณเติ้งรักศิลป์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงวัดศีรษะทองเนี่ย
ครับ
ได้เลยพี่ทุกเรื่องเลย
ทุกคนต้องนึกถึงพระราหู
ครับ
ก็คือทุกคนจะต้องนึกถึงกะลาแกะ แล้วก็วัวธนู
ครับ
กะลาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นในการแก้คุณไสยแก้ดวงตก
อื ม
นะครับ
คือหลวงพ่อท่านเป็นพระที่เดินทางมาจากประเทศลาวด้วยครับ
ครับ
ก็คือธุดงค์มา
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาทางด้านนู้นนะ
ก็จะไสยศาสตร์เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นลาวจะเป็นทางเขมร
ครับ
จะเก่งเรื่องนี้ในการแก้
ใช่ใช่
ก็ต้องเริ่มต้นจากกะลาตาเดียวก่อนละมั้ง
ครับ
นะ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า
ครับ
มาเป็นกะลาชิ้นห้อยคอหรือบูชาได้ยังไง
ครับ
ครับ
ก็จุดเริ่มต้นน่ะก็คือ อันนี้คือตัวลอกลายอันนี้เป็นของลุงศรีใหญ่ชัยราช
ลุงสีใหญ่คือ
คือช่างแกะกะลาได้สวยที่สุด
ครับ
ในยุคนั้นเป็นช่างแกะคู่บุญของหลวงพ่อน้อย
อืม อืม อ่
ครับ
นะฮะ
า
ลุงศรีเนี่ยท่านจะร่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นการร่างเนี่ยใช้กระดาษลอกลายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยการลอกลายมาเป็นชิ้นงานเนี่ยจะเหมือนกันหมด
ครับ
ครับ
แต่การแกะสลักข้างในเนี่ยที่ใช้มีดแกะเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ฮะ
ครับ
รายละเอียดจะแตกต่างกันไปก็จะไม่มีชิ้นไหนที่เหมือนกัน 100% แต่พื้นฐานจะ
ทั้งหมดเป็นพระราหู
เหมือนกัน ใช่ครับ
มีอะไรที่เป็นจุดเน้นจุดอะไรนะจุดตาย
จุดจ่ายเงินเอาหนุ่มบอกเซียนแท่งเลยแล้วกันว่าจุดจ่ายเงินเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีเรียกว่ารอยจานของหลวงพ่ออีก
นะฮะ
ตอนนี้รอยจานของหลวงพ่อเนี่ยต้องลายมือแล้ว
อ๋อนอกจากแกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ลุงเขาแกะมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
หลวงพ่อจะต้องจานอีก
แน่นอน
ทุกชิ้นนะฮะ
ต้องจานหมดครับ
อ๋อ
เนี่ย ถ้าไม่จานก็คือไม่ได้เสก
ถ้าไม่จานก็คือไม่ได้เสก
แหม เซียนใหญ่จะมาสอนจุดตายจุดจ่ายเงินซะแล้วเซียนหนุ่มนวลจันทร์นี่ของจริงสุดสายเลยนะบอกเลย
บันทึกในนั้นบันทึกวันอะไรไหมฮะไม่มี
ไม่มีครับ
เป็นอักขระเลขยันต์เป็นเนี่ยดูแบบจางๆเลยต้องกล้องส่องเซียนแท่งมีกล้องไหม
เนอะฮะ เอาสิดูต้องดูมีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอยู่ในรถเดี๋ยวมา
เฮ้ยไม่ต้องไปขนาดนั้นหรอกนี่ยืมพี่เขา
เดี๋ยวสิปะโถเอ้ยรอเดี๋ยว
โอ้โหดูดิฮะท่านผู้ชม
เลียวไหมล่ะครับรายการเรา <laughs> อยู่ดีๆพิธีกรก็ลุกไปเอากล้องซะงั้นโอ้ยเซียนแท่งไม่เอาข้าวเข้ามานั่งกินซะเลยล่ะจิบโอเลี้ยงส่องพระไปเลยด้วยเลยไหม
<laughs>
เริ่มดูกันเลยดีกว่า
อ่ะเซียนแท่งเอาแว่นมาป่ะครับ
นี่ฮะ
อันนี้จะมีลายมือนะครับของหลวงพ่อน้อย
อ๋อแสดงว่าไซส์และขนาดนี้ก็ต่างกันเนาะ
ต่างกันครับ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ประคองนะต้องประคองนะอย่าหล่น
อ๋อเหรอฮะ
ฮะจุดจ่ายเงินอยู่ตรงนั้น
เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณหลักแสน
ขนลุกเลยพี่แสนเลยเหรอ
ครับถ้าแต่ของลูกศิษย์นะครับ
อยู่ตรงลูกแก้วนะฮะอยู่ตรงนั้น
ตรงพระจันทร์
ตรงพระจันทร์
เดี๋ยวจะไปส่องมั่วไงไม่รู้
ลูกแก้วหรือพระจันทร์
พระจันทร์นั่นแหละ ชอบจับผิดเล็กๆน้อยๆ
เซียนเก้เราอะ
เอาเซียนแท่งสวดเซียนหนุ่มแบบนี้ระวังจะโดนสอยนะครับยอมกันบ้างก็ได้นะพี่เพ่โอ้ยเซียนใหญ่กันทั้งนั้นเกรงใจเซียนป๊อปกับเซียนเติ้งมั่งนะครับผม
เห็นแล้วท่านจานไว้
เห็นไหมฮะ ท่านจารย์ไว้
ท่านจานไว้
ลายมือนี่แหละที่บอกว่าถ้ามุดว่าของเรียนแบบมาใช่ไหมฮะมันจะไม่เหมือนนะครับสวยงามพี่แท่ง
ใช่ครับ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแล้วก็ได้ยินเป็นครั้งแรก
ครับ
นี่ครับเอามาอวดกันในรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน
ไว้บูชานะ
แต่นี่เป็นของ
นี่ไว้บูชา
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
ครับ
นะฮะหลวงพ่อปิ่น
อาจารย์ปิ่น พระอาจารย์ปิ่นครับ
ครับ
พระอาจารย์ปิ่นซึ่งเป็นพระลูกศิษย์นะครับของหลวงพ่อน้อยอีกทีหนึ่ง
ครับ
หลวงพ่อน้อยครับชิ้นนี้ก็ได้ครับ
มีฮะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าใส่กรอบไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ พระอาจารย์ปิ่นเนี่ย หลักแสนนะฮะอันนี้เป็นล้านสิ
ครับ
หลายๆล้านครับ
จริงเหรอ
ครับ
หลายล้านครับ
หลายๆล้าน
My God
ไม่คือที่ราคาเป็นแบบนี้เพราะว่าหายาก
ถูกบรรจุหรือว่าอยู่ในอะไรยังไงไหม
จัดอยู่ในชุด จัดอยู่ในชุดเบญจภาคี
เป็นจากภาคีเครื่องราง
นี่หนึ่งในห้าของประเทศนะพี่แท่งถึงได้ต้องหลายล้านไงจะมี
ต้องมีประสบการณ์สิถ้าไม่งั้นจะให้ราคากันได้ไงขนาดนี้
พ่อน้อยเนี่ยท่านจะเก่งด้านไสยเวท
ครับ
นะครับแล้วเวลาใครที่โดนของโดนคุณไสยอะไรเนี่ยก็จะมาหาหลวงพ่อที่วัดศรีสะทองใช่ครับในส่วนตัวผมเนี่ย
ให้แก้ให้ครับ ครับ
ผมก็เคยเจอกับตัว
ครับไม่ต้องเป็นเรื่องความรักละมั้งดูแล้ว
ไม่โดนของใช่ไหม
ใช่ครับ ผมชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ครับ
คบกันมาสักพักหนึ่ง
ครับ
ผมได้ยินเขาคุยกับแม่เขาเขาเรียกเนียงเนียงเนียงไอ้เราว่าเอ๊ะ เขาไม่ได้ชื่อเนียงนี่ทำไมถึงเรียกเนียงเนียงมีคนทักผมว่าเหมือนผมแบบหน้าหมองๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมเหมือนคนดวงตก
ครับ
ผมเคยปล่อยพระราหูเนี่ยให้พี่ชายท่านหนึ่งที่สนิทกัน
ครับ ครับ
เขาก็มาให้ผม พอผมห้อยแล้วมันมีความรู้สึกแบบมันร้อนมันอยู่ไม่ได้
ฮะ
ผมก็นั่งรถไปหาเขา ซึ่งเรื่องที่ผมไม่เคยรู้ผมรู้หมดเลย
อ๋อแล้วความรู้สึกที่ว่ารู้สึกไม่ดีหน้าตาหมองดวงตกหายเลย
มาโดยตลอด มันเหมือนคนตาสว่างอะ
แล้วก็กลับมาเป็นป๊อปคนเดิม
ใช่แล้วผมก็มาฝากตัวเป็นศิษย์ที่วัดเนี่ยมาบนตัวบวช
ครับ ครับ
ให้หลวงพ่อ
อืม
ว่าคือครั้งนี้ผมรอดกลับมาได้เพราะหลวงพ่อชาวบ้านเนี่ยที่เขาบอกว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ยเก่งมี อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดอะไรเนี่ยพี่เติ้งเลย
เหรอ
ภรรยาผมตอนนั้นตั้งครรภ์
ฮะ
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุนะครับเขาเนี่ยพกแต่กะลาหลวงพ่อน้อยอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ไม่มีแม้แต่รอยฟกช้ำเลย ก็แคล้วคลาดมาได้
เออ เออ
ครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมติดขัดเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยขอพระราหูทุกครั้งไม่เคยไม่ได้จนบางทีไม่กล้าขอคือฉุกเฉินจริงๆถึงค่อยมาขออะไรประมาณนี้
จริงๆแล้วที่ได้รับความนิยมจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ5รายถูกไหมฮะ
อืม
ก็มี
ลายเหนือเมฆ
เหนือเมฆสุริยันจันทราพระอาทิตย์
สุริยันจันทราพระอาทิตย์
พระอาทิตย์เทวดา
เทวดา
ฮะ
เหนือสมุทร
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 แล้วก็เหนือดาว
เหนือดาวนอกจากเรื่องราวของกะลาเนี่ยจริงๆ
เหนือดาวฮะ เออ เออ
หลวงพ่อน้อยก็โด่งดังมากนะ
ครับ
ในเครื่องรางอีกอย่างก็คือวัวธนู
ครับ
การสร้างวัวธนูเนี่ยคือคูแรง
ครับ
เออ
คลั่งเนี่ยก็คือต้องใช้คลั่งพุทรา
อ่า
แต่หัวใจของวัวธนูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือลูกตาคูแรงในที่นี้ก็คือเขามันจะมีนกชนิดหนึ่งต้องใช้แก้วดวงตาของนกชนิดนี้ เอามาใส่ในดวงตาวัวธนูแล้วใส่
โอ้ ท่านสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร
คนโบราณเขาก็ไว้เฝ้าบ้านอะไรเงี้ยนะโจรขโมยจะมาเข้าเห็นวัวบุ้งหนี
ใช่
เออ
ก็ผมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัวธนูเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยผมไปเช่าวัวธนูหลวงพ่อน้อยมาลูกชายผมเนี่ยตอนนั้นประมาณ3
ครับ
เดือนกว่าๆ4เดือนเนี่ยเขาเรียกโคลิกลูกผมเนี่ย
ครับ
ร้องอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงผมก็คิดอะไรไม่ออก
ครับ
ก็หยิบวัวเนี่ยเอากระดาษทิชชู่ห่อ แล้วก็ อธิษฐานบอกหลวงพ่อช่วยลูกผมด้วยสงสารลูกผม ร้องมา3 ชั่วโมงยังไม่หยุดเลย
เออ
ผมก็วางไว้บนหน้าอกพอวางเสร็จปุ๊บลูกผมเงียบและหลับเลย
อืม เออ
พอเสร็จปุ๊บผมก็เอาวัวเนี่ยวางไว้บนหิ้งพระบูชาปกติ
ครับ
วันนั้นผมพาลูกกับภรรยาเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัด
ครับ
แล้วผมก็ฝากบ้านไว้กับคนข้างบ้านพอผมกลับมาเนี่ยผมก็มาบอกข้างบ้านผมก็ซื้อของมาฝากเขาเขาก็ถามผมว่าที่บ้านเลี้ยงหมาตัวใหญ่ด้วยเหรอวันนั้นน่ะตอนคืนน่ะพี่เอาขยะมาทิ้งแล้วพี่อ่ะ
อืม
ก็ ชะโงกไปดูในบ้าน
เออ
แล้วพี่เห็นนะมันเหมือนมีหมาตัวใหญ่อ่ะเดินสีดำๆเดินวนอยู่ในบ้าน
เออ
ผมบอกไม่มีพี่เขาบอกจริงเหรออ๋อสงสัยวัวธนูมั้งพี่อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ผมเจอ
อืม
ขอเสริมนิดนึงว่าจริงๆท่านสร้างเป็นตำราพระโคสุภลาภคือดีทางด้านโชคลาภด้วย
อ๋อ
เอาไว้ที่บ้านก็จะเป็นมงคล
อื
ครับ
นำโชคนำลาภครับ
ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางนะฮะของหลวงพ่อน้อยนะครับที่วันนี้เอามานะครับบอกเล่าให้รู้จักกัน
ครับ
นะครับมีตะกรุดอีกตะกรุด
กุดใบลวก
ตะกรุดเนี่ยก็จะสร้างจากไม้ลวกนะครับจะดีทางด้านคงกระพันครับ
เป็น3ชิ้นนะฮะวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อน้อย
ทัน
นะฮะส่วนเหรียญที่เราเห็นเนี่ยชื่อเหรียญอะไรยังไงมีไหมฮะมีชื่อไหมฮะ
เหรียญหล่อหยดน้ำครับเหรียญหล่อหยดน้ำชินราชครับ
เหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อน้อย นะครับนะฮะ
อันนี้สร้างในตอน ปี 2486 ตอนนั้นยุคสงครามโลกครั้งที่ 2คือหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านก็เลยสร้างอันเนี้ยแจกในให้กับชาวบ้าน
ครับ
ครับ
ป้องกันตัว
ป้องกันตัวคือในยุคนั้นเนี่ย ก็จะมีเหรียญหล่ออันนี้มี2พิมพ์ก็คือมีซุ้มพญานาคกับซุ้มเปลวเพลิง อันนี้คือเหรียญหล่อเนี่ยเป็นเหรียญหล่อเมฆพัด งานผูกพัทธสีมาวัดลาหก
ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านได้นิมนต์ไปด้วยท่านเนี่ย เอาวันนี้กลับมาแต่ท่านเนี่ยก็คือเหมือนตะไบหลังทิ้งและท่านก็ลงอักขระเลขยันต์ด้วยลายมือของท่านเอง
อ๋อ
ก็เหมือนท่านเสกซ้ำอีกทีเสกเดี่ยวอีกที
ครับ
มีความพิเศษ
พิเศษ
นะครับจะมีการตะไบด้านหลังแล้วก็ลงคาถาแล้วก็ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
นะครับด้วยฝีมือของท่านเอง
แล้วก็มีเสื้อยัน อันนั้นเป็นแบบครึ่งตัว
อันนี้แขนสั้นอันนี้เป็นเสื้อกั๊กครับอันนี้เป็นแขนยาว
เป็นอันนี้แขนยาว
อันนี้เป็นผ้ายัน
อันนี้สิงคู่ครับอันนี้สิงเดี่ยว
สิ่งเดียวแบบนี้เขามีคนตามหาเช่าบูชาไหมฮะ
ครับ ก็หายากครับเอาที่จะเป็นเขียนมือทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นลายมือทั้งหมด
ครับ
ครับ
แล้วนอกจากนี้วันนี้ก็นำรูปหลวงพ่อมาด้วยใช่ไหมฮะ
รูปถ่ายเป็นรูปที่ทันหลวงพ่อครับ
เป็นรูปที่หลวงพ่อท่านถ่ายภาพไว้
ครับ อันนี้เป็นรูปขอบสแตมป์แล้วก็มีลายเซ็นมีจานด้านหลัง
รูปลักษณ์ท่านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
รายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันหมดเวลาแล้วครับศักดิ์สิทธิ์คงกระพันจะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง 9 กดหมายเลข 30 นะครับสำหรับวันนี้คงกระพันกับศักดิ์สิทธิ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ